เรื่องจริงที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับหมีพูห์ ตั้งแต่ Winnie-the-Pooh ได้รับการตีพิมพ์ในวันที่ สิบแปด มกราคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก พูห์และผองเพื่อนได้กลายมาเป็นตัวละครขวัญใจของเด็กๆ ทั่วทุกมุมโลกมานานเกือบศตวรรษ และมีการกำหนดให้ทุกวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันหมีพูห์ และเพื่อระลึกถึงตัวละครในตำนานนี้ เราได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับหมีพูห์ที่ใครหลายคนอาจยังไม่รู้มาฝาก Winnie-the-Pooh คือวรรณกรรมเยาวชนสุดโด่งดัง ที่ประพันธ์ขึ้นโดยนักเขียนชาวอังกฤษ ตีพิมพ์เป็นหนังสือครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก Winnie-the-Pooh นำเสนอเรื่องราวของการผจญภัยในป่าร้อยเอเคอร์ของพูห์และผองเพื่อน ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ถูกสร้างสรรค์ออกมาหลายเวอร์ชันทั้งแบบแอนิเมชันและภาพยนตร์ live action ชีวิตที่ตรงข้ามกับในนิทานของคริสโตเฟอร์โรบิน คริสโตเฟอร์โรบิน เด็กชายผมบลอนด์มีบุคลิกร่าเริง สดใส เพื่อนคนสนิทของพูห์ คือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นโดย เอ เอ มิล ที่มีต้นแบบมาจากลูกชายของเขาชื่อว่าคริสโตเฟอร์โรบินมิล ที่แท้จริงแล้วไม่ได้มีชีวิตสวยงามเหมือนในวรรณกรรมที่พ่อเขาแต่งขึ้น คริสโตเฟอร์โรบิน มีวัยเด็กที่เหินห่างกับพ่อแม่ มีเพียงสาวใช้และตุ๊กตาหมีคู่ใจเป็นเพื่อน เด็กน้อยมักจินตนาการว่าได้วิ่งเล่นพูดคุยอย่างสนุกสนานกับพวกมันในป่า ซึ่งภายหลังเรื่องราวในจินตนาการของเด็กน้อยก็ได้กลายเป็นไอเดียให้ เอ เอ มิล หยิบยกมาร้อยเรียงเป็นหนังสือที่สุดโด่งดังเป็นพลุแตกตั้งแต่ครั้งแรกที่ตีพิมพ์ แต่ทว่าการประสบความสำเร็จของ Winnie-the-Pooh ต้องแลกมากับการที่คริสโตเฟอร์ในวัยเด็กถูกเพื่อนร่วมชั้นกลั่นแกล้ง บ้างก็ล้อเลียนถึงเพื่อนสัตว์ในจินตนาการ มีหนำซ้ำพ่อและแม่ก็ดูไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เขาต้องเผชิญเท่าไหร่นัก หรือแม้แต่ตอนเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็ยังถูกคาดหวังกับบทบาทคริสโตเฟอร์จากวรรณกรรมที่พ่อเขาแต่งขึ้นมา ทำให้เขามีทั้งความรู้สึกรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน และท้ายที่สุดเขาได้ปฏิเสธที่จะรับผลประโยชน์ที่ได้รับจากผลงานของพ่อเขาทั้งหมด